ทาป้าปะมาป้าป้อนให้ป้าป้อนให้ป้าป้อน หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนอะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยแค่น้ำแข็งแค่นี้ป้ากินบ้างป้ากินบ้าง เอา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 ดู กำลังบ้าคลั่งเอาเอา อืม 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 โรคบ้าคลั่งน้ำแข็งเอาเอาเอา อืมโอ้ เอาเอา เอา เอามาถือไว้ให้ถือไว้ให้มาถือไว้ให้มาเดี๋ยวก่อนดิ โอ้ย ไม่แย่งซะหน่อย เอาเอา คางด้วยกินคงจะอร่อยมากดูดู ดูดู โอ้ย เอา เอา
ขอแม่แข็งหน่อย
เอา
ขอโทษจริง
อืม อืม โอ้ เกือบแตก หมดแล้ว สากินหมดเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว